4 3 2สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องลีน่า lena makeup อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็น่าจะรู้สึกแล้วแหละว่าอบอวลไปด้วยลมหนาวนะถึงว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแบบว่าพฤศจิกาก็เถอะแต่น่าคิดว่าธันวาก็คิดว่าน่าจะหนาวนะโดยการแบบพยากรณ์อากาศของลีน่าเอง โดยวันนี้นะคะลีน่านะคะจะมาสอนแต่งตาในลุคแบบ Autumn to Winter นะคะ คือจะมีความแบบใบไม้ร่วง อากาศเย็นๆ มีความแบบเป็นส้มสีอิฐปากสีอิฐๆแบบว่าสไตล์ที่สาวเกาหลี หรือว่าสาวสายฝอหรือว่าใดๆใครก็สามารถแต่งได้สำหรับโทนสีนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ถ้าเราจะมาสอนอย่างเดียวก็มันจะดูแบบว่าเอแล้วมันจะยังไงคะลีน่าค่ะก็เลยมี product ที่จะเอามาแนะนำด้วยนะคะสำหรับในการแต่งลุคสีตาแบบส้มๆ อิดๆในธีม autumn ของเรานั่นเองนะคะวันนี้ product ที่น่าจะเอามารีวิวนะคะ ก็เป็นอะไรที่special มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะลิปนะคะแล้วก็ palette จาก Cute Press นั่นเอง โดยตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่เป็น Limited Edition ของทาง Cute Press เลยค่ะ นั่นก็คือ Disney Princess Dream It นั่นเองนะคะลีน่านะคะเลือก character ของโมอาน่ามานะคะ จริงๆอ่ะมีหลายเจ้าหญิงมากเลยไม่ว่าจะเป็นแอเรียล ลาพันเซล ซินโดเรลล่า มู่หลาน แล้วก็เจ้าหญิงเบลนะคะ แล้วก็โมอาน่านั่นเองนะคะ ก็แบบว่าเจ้าหญิงตัวท็อปแห่งดิสนีย์เลยนะคะ แต่ที่น่าเลือกเป็นโมอาน่ามาเนี่ยเพราะรู้สึกว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าจะใช้ได้หลายโทนสำหรับการแต่งหน้าแล้วก็แบบหลายเฉดสีผิวเนี่ยน่าจะชอบนะคะ ก็เลยหยิบตัวนี้มาก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะเนรมิตหน้าของเราเนี่ยให้มาเป็นลุคแบบความมีความ autumn หน่อยๆอย่างไงนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวลีน่านะคะก็ลงพวกงานผิวงานคิ้วอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าพวก contour highlight blush on eyeshadow ปากเนี่ยยังไม่ได้ลงเพราะเดี๋ยวเราจะมาดูจากคอลเลคชันนี้กันนะคะว่าเขาจะมีอะไรบ้างเนาะก็งานผิวก็เริ่มๆเลย คือตัวนี้ไม่ค่อยมีอัปเดตเรื่องแบบงานผิวสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยอิน cushion รุ่นนี้มากเลยก็คือ Giorgio Armani นะคะรุ่น Sense in Foundation Cushion ดีมากทำให้แบบเราได้แบบ finish ผิวที่ดีอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Cute Press Dream It All You Need Palette นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 02 นะคะ ชื่อว่า Tide and Ocean นะ สายน้ำและทะเลนั่นเองนะคะ ตามสไตล์แบบเจ้าหญิงโมอาน่าเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาก็แบบว่ามีลายเจ้าหญิงโมอาน่าอยู่นะคะปึ๊บออกมาเป็น palette นะคะขนาดกระทัดรัดนะลีน่าคิดว่าสามารถพกไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปไหนเลยก็ได้ ไม่ว่าเราจะไปนอนค้างบ้านเพื่อนหรือแบบอะไรใดๆสามารถพกได้สะดวกนะคะ ที่ปังกว่านั้นก็คือใน palette เห็นไหมนอกจากจะมีอายแชโดว์ทุกคนดูมี blush on มี contour และมีไฮไลท์ที่น่าบอกว่าควรเป็น palette ที่พกไปไหนก็ได้เพราะว่าเนี่ยแหละ1 palette ครบเลยไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์ blush on contour highlight นะคะ ไม่ต้องแบบพกหลายชิ้นเนี่ยให้ยุ่งยากเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูตรงอายแชโดว์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวน่าจะสวอตให้ดูนะว่าเนี่ยอายแชโดว์เขาอะปังตรงที่มีทั้งเนื้อ matte และก็ shimmer เลย อันนี้เป็นแบบว่าสี base base ได้ลงเปลือกตา อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ matte ที่มีความส้ม autumn มาก อันเนี้ยดีนะเนี่ยดูดิต่อมาเป็นเนื้อ shimmer Oh my god Shimmer น่าคิดว่าในอนาคตตัวนี้จะต้องเป็นตัวที่ลีน่าพกติดตัวแน่นอนเวลาแบบว่าไปต่างจังหวัดหรือไปอะไรเงี้ยอ่ะทุกคนดูอันนี้คือสีอายแชโดว์ปังมากแล้วยิ่งแบบสี shimmer นะที่สุดแห่งความวาวความวับแล้วน่าแบบว่ามั่นใจเลยว่าในเนี้ยทุกสีมันได้ใช้แต่ลีน่าแอบติดอยู่อย่างหนึ่งคือเขาน่าจะแบบมีกระจกนิดนึงนะเวลาเราพกไปไหนอย่างเงี้ยเราจะได้แบบว่าแต่งหน้าแล้วก็แบบมองอย่างนี้เลยเดี๋ยวลีน่าจะลงสี Listen to the Ocean ก่อนนะคะคือสีนี้ลงไปทั่วเปลือกตาเลยเดี๋ยวเรามาดู pigment กันนะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะเคลมว่าตัวนี้นะคะ pigment แบบแน่นเราจะแบบแต่งข้างหนึ่งก่อนเนาะ อ่ะคราวนี้เราก็แบบว่ามีการเซตพวกผลิตภัณฑ์เนื้อครีมที่เราลงไปนะคะต่อมาเป็นวงกว้างๆก่อนละกันเดี๋ยวลีน่าก็จะใช้สี Where the Journey Begin นะคะตัวสีนี้สีส้มๆนะใช้แปรงหัวพุ่มๆแบบนี้พุ่มใหญ่ๆเลยทาไปบริเวณกระบอกตาของเรานะคะไม่ต้องเยอะมากนะลุคนี้ลีน่าจะไม่ได้แบบว่าแต่งฟาดแบบเวอร์นะจะแบบให้มีความธรรมชาติธรรมชาติแบบ everyday look แบบว่ามีความเกาและความฝ่อที่ผสมกันนะคะไม่ต้องอะไรเยอะเลยนะ palette นี้คือ palette เดียวจบครบเอาตรงหัวตาด้วยนะคะให้ตาเราเนี่ยมีมิติมีความลึกเนาะเวลาแบบคัดเบ้านะคะก็แบบพยายามดึงให้ตามันขึ้นไปพยายามดึงหางมีความเฉี่ยวขึ้นไปนะตาเราจะได้แบบว่าไม่มีความตกต่อมานะคะเดี๋ยวลีน่าจะใช้ Ocean and Star นะคะเป็นสี shimmer ตัวนี้เนาะใช้กับแปรงหัวแบนๆค่อยๆ tap ไปตรงเบ้าตานะคะเบ้าแล้วค่อยไล่มากลางตาขั้นตอนนี้ถ้าใครที่รู้ตัวว่าตาบวมนะคะเป็นคนที่ตาปูดอะไรเงี้ยตาโตอยู่แล้วนะคะลีน่าแนะนำว่า tap แค่ตรงกลางตาพอนะคะแบบไม่แนะนำให้ทาทั่วตาเนาะไม่งั้นตาของเราเนี่ยจะยิ่งปูดแล้วก็ยิ่งบวมเด้อเสร็จแล้วก็เอาแปรงเมื่อกี้ที่เราทาสีส้มเนี่ยนะคะมาแบบคัดรอบเบ้าอีกรอบเพื่อให้แบบว่าสีมัน blend กับสี shimmer ที่เราลงไปสีสวยจริง pigment คือแบบลงไม่กี่รอบก็คือเห็นชัดมากทุกคนไอพวกที่ fall out เยอะก็จะมีแบบว่าพวกเนื้อ matte แล้วทีนี้กลางตาเราก็จะลงเป็นสีนี้เลยทุกคนสีที่เป็นสีไฮไลท์ใน palette อ่ะเดี๋ยวให้ดูสีนี้สีมันจะออกเป็นแบบแชมเปญแชมเปญขาวๆนะคะชื่อสีว่า Daring Adventure Ahead นะคะ Oh my god ทุกคนดูความวิ้ง เดี๋ยวตัวนี้น่าจะเอามา tap กลางตาแล้วก็หัวตานะมันจะพอปขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะคราวนี้หัวตานะคะ อ่ะเราลากมาจนถึงประมาณกลางตาเลยนะเห็นไหมว่าหัวตาเรามันจะดูแบบเปิดมันจะดู bright ขึ้นคือสีน้ำตาลเข้มนะคะสีนี้นี่สี Take Me to the Ocean นะคะเดี๋ยวตัวนี้เราจะเอามาเจาะเข้าไปลึกในตรงนี้อีกให้มันแบบว่าลึกเข้าไปอีกไม่ต้องเยอะมากนะเพราะลีน่าไม่อยากให้มันเข้มจนเกินไปค่อยๆสะกิดเข้าไปค่ะแบบว่าพยายามแบบว่ายกหนังตาขึ้นแล้วก็ขยี้พู่กันนะคะเห็นปะว่าตา รู้สึกว่าตั้งแต่ทำช่องมาจะไม่เคยแบบสอนแต่งหน้าลุคแบบ basic basic อย่างนี้เท่าไหร่ <laughs> แล้วก็เอาสีน้ำตาลเข้มนะคะมาหางตาเสร็จแล้วเราก็จะเอาสี shimmer สีนี้ของเรานะคะมาทาช่วงกลางตาเขียนอายไลเนอร์นะคะอันนี้ใช้เป็นของอาริยานะ คะแล้วเดี๋ยวเราขอ wing eyeliner นิดนึงช่วงห่างๆพอนะ ปัดมาสคาร่านะคะ มาสคาร่าน่าใช้ของเป็นของ Canmake นะคะ อันนี้ชื่อรุ่นว่า Quick Lash Curl Long Mascara เนาะ เห็นไหมว่า before after ตาเรามันดูแบบว่าสาวเทคนิคตาคมเวอร์ เดี๋ยวขอไปทาตาอีกข้างก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ อันนี้ก็ไปแต่งตาสองข้างมาแล้วนะคะ ก็แอบเปลี่ยนทรงอายไลเนอร์นิดนึง เมื่อกี้มาแบบเฉี่ยวไป อันนี้ก็แบบว่ามีความวิงออก แล้วก็มีความคมๆหน่อยนะคะ ตาเราก็จะดูแบบว่ามีความแบวเอยมากขึ้นนะคะ ต่อมาเนี่ย ถ้าเราแต่งลุคเนี้ยในช่วงแบบเดือนธันวาคริสต์มาสนะคะ ก็จะแต่งตาไปเล่นแสงแข่งกับไฟประดับนะคะ ก็คืออันนี้เลยนะ จะมาเพิ่มความวิงนะคะ อันนี้เป็นซูเปอร์มัมนะคะ Dazzling สี G2 นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ glitter วิงวิงแบบว่าเป็นวิงที่ไม่ใช่แบบพวก eyeshadow shimmer อันนี้เป็นวิงแบบเพิ่มให้มันแบบเห็นเลยว่าเป็นเกล็ดนะ อันนี้เราจะมาแต้มตรงหัวตานะคะ ตรงนี้ เห็นปะมันวิงแบบมันวิงมาก ยิ่งคือเราทาตัวของ Cute Press ไปก่อนอะตรงข้างหน้า มันก็ยิ่งแบบไปทำให้ความวิงของตัว glitter เนี่ยมากขึ้น อ่ะเดี๋ยวนะขอแต้มๆมันนี้หน่อย เป็นกิมมิคให้ดูแบบว่ามี shimmer เนาะ โอเค ต่อมาเราแต่งตาเรียบร้อย คราวนี้เรามาถึงเครื่องหน้าบ้างดีกว่า blush on ตัวนี้นะคะ สีเนี่ยเขาจะออกเป็นสีส้มๆ coral coral เนาะ เห็นไหม มันจะมีความส้มๆ นมๆ นะคะ มีความอ่อนๆ หน่อย แต่สีสวยนะ สีแบบธรรมชาติมาก ถ้าใครแบบว่าชอบธรรมชาติคิดว่าจะปังมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย เหมือนเขาจะผสมแบบ shimmer ที่เป็นละเอียดเล็กๆ เลยนะ อันนี้ค่อนข้าง fall out นะคะ คือสีตอน swatch ปากใน pan อะดูอ่อน แต่พอดูดิ ลงจริงๆคือ เห็นไหม before after สีสวยมาก ถ้าใครชอบความส้มๆ ธรรมชาติ แล้วก็ด้วยความที่เขาผสมแบบ shimmer แบบเม็ดเล็กละเอียดละเอียดเนี่ย มันจะทำให้แก้มของเราเนี่ยดูเงาๆ แล้วก็มีความแบบเล่นแสงดีแล้วก็ธรรมชาตินะ อ่ะเดี๋ยวปัดจมูกนิดนึงนะ เพื่อความแบบว่าใส่กรุบ เห็นไหมสีสวยมาก มันเป็น palette ที่เหมาะกับช่วง autumn อย่างนี้ที่สุดเลย ถึงบ้านเราจะไม่มี autumn แต่เราก็จะกระแดะมีให้ได้นะคะว่าบ้านเราต้องมีฤดูแบบใบไม้ร่วง ต่อมาก็จะลงเป็นไฮไลท์นะ เป็นสีเดิมเลยสีที่เราเอามาฟาดหัวตานั่นเองนะคะ อ่ะลองดู Oh my god ทุกคนมันแบบ อือหือ อ่ะ before after oh my god ใครที่เป็นสาวกหนังปลาทูคือแนะนำ ถ้าใครไม่ชอบแบบให้มันวิงมากก็เบาๆมือนิดนึงนะคะนี่ชอบจมูกให้มันแดนๆหน่อยก็จะแบบเน้นปลายจมูกก็จะปากอย่างนี้ด้วย ต่อมาสิ่งสุดท้ายก็คือการ contour นั่นเองนะคะ อันนี้ชื่อสีว่า Trust Your Journey นะคะ อุ้ยสี contour ดีมากๆ ทุกคนคือปกติเรากลัวว่า contour ที่มาอยู่ใน palette เนี้ยจะแบบมีความส้มและใช้ไม่ได้จริง แต่จะบอกว่าเห็นไหมว่ามันมีความน้ำตาลมากๆ เข้ากับผิวได้ดีนะ และคิดว่าสีเนี้ยผิวสองสีคือปัง เดี๋ยวมาลองดูกันลำบากอย่างเดียวจริงๆนะเนี่ยไม่มีกระจก โอ้ย สี contour พออยู่บนผิวคือสวยมากอะเป็นจังหวะของสีที่แบบเข้ากับผิวดีมากๆ แต่ลีน่าจะไม่แบบว่า contour เยอะนะคะ ไปแล้วก็แบบเหนียง โอเคค่ะ หน้าเนอร์งานหน้าอะไรตาอะไรครบแล้วต่อมาเป็นงานปากนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็ใช้เป็น Cute Press Dream It Creamy Lipstick นะคะ เบอร์ 02 นั่นเองนะคะ Tides and Ocean เหมือนกัน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อครีมนุ่มๆนะคะ แล้วก็ยังมีวิตามิน E ด้วยนะคะ ผสมมานะคะ ตัวนี้สีเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมมันจะมีความชมพูส้มๆอิดๆนะ อันนี้คือคิดว่าเป็นสีที่เป็นขวัญใจใครหลายๆ คนรวมถึงลีน่าด้วยนะ เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นสีกันตายเลยนะคะ เนื้อนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็ทาง่าย pigment แน่นมากนะ สบายปากนะทุกคน คือทุกคนอาจจะแบบว่า เอ้ยลิป creamy แล้วมันจะแบบรำคาญปากไหมนะ ตัวนี้ถ้าแบบว่าเราซับเนี่ยซับแบบ มึบอย่างนี้ ไม่รำคาญแล้ว แล้วก็สีนะคะ ก็ไม่หลุดออกเลย pigment แน่นมากจริงๆอันนี้ อ่ะก็เสร็จกันไปนะคะสำหรับลุคแต่งหน้าในฤดู autumn ที่ประเทศไทยเราไม่มี <laughs> ตายแบบหน้าหนาวแต่แบบว่าอยากได้earth tone อะไรอย่างงี้นะคะแบบว่าอุ่นๆเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบว่า trick สำหรับคนที่ถ้าแบบไม่มีไอเดียว่าถ้าช่วงแบบปีใหม่หรือคริสต์มาสจะแต่งหน้ายังไงนะคะแล้วแบบอยากได้แต่งหน้าแบบง่ายๆ clean clean ที่เราแบบสามารถแบบ adapt ได้แบบมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะและแนะนำเป็นลุคนี้เลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ item การเนรมิตลุคนี้นะคะ นั่นก็คือจาก Cute Press Dream It นั่นเองนะคะ ตัวลีน่าเนี่ยขอสรุปเลยแล้วกันว่า 2 ตัวนี้ควรจะตำมากๆอ่ะพูดถึง palette กันแล้วกัน ทุกคนก็เห็นเลยใช่ไหมว่าทุกอย่างใน palette มันดีมากๆ ที่มีติดคืออยู่ 2 เรื่องก็คือไม่มีกระจกให้นะคะ แล้วเรื่องที่ 2 คือค่อนข้างที่จะ fall out แต่ว่าตัวข้อดีเนี่ยคือเม็ดสีเขาแน่นมากๆนะคะ แล้วก็คุ้มค่าตรงที่ใน palette เนี่ยเขามีมาทั้ง eyeshadow contour highlight แล้วก็ blush on นะคะ สิ่งที่ชอบที่สุดใน palette นี้นะลีน่าชอบสี blush on มาก เพราะว่าในตัวของสี blush on เขาเนี่ยจะมี shimmer เล็กๆผสมอยู่นะคะ เวลาแบบว่าปัดไปหน้าแก้มจะเห็นแบบว่าแก้มเราค่อนข้างที่จะเหลือบคราวนี้มันก็จะมีมิติ พอมันมา combine กับตัวไฮไลท์ตัว contour เนี่ยมันก็สามารถ blend เข้าไปด้วยกันเพราะว่าสีเหมือนทาง Cute Press เนี่ยเขาล็อกมาแล้วว่าสีนี้ควรอยู่กับสีนี้แล้วแบบมันจะดีมันจะแบบว่าแต่งหน้าแล้วมันจะนัว ทุกคนจะสังเกตว่าลุคนี้ค่อนข้างที่จะนัวนะส่วนลิปนะคะลีน่าชอบสีลิปนี้มากและน่าคิดว่าตัวนี้ 2 อันเนี้ยก็คือจะถูกหยอดไว้ในกระเป๋าที่น่าจะพกไปทุกที่จริงๆนะคะ คือเนื้อลิปเนี่ยเขาเป็นค่อนข้างที่จะ creamy แต่ว่าไม่มีความรำคาญปากนะคะ แล้วก็ติดทนด้วยนะไม่ว่าเราจะแบบว่าเมมทิชชู่ไปขนาดไหนนะคะลิปนะคะ ก็ไม่หลุดออกจากริมฝีปากเลย แล้วก็มีความชุ่มชื้นนะคะ ทาง่ายนะคะและน่าคิดว่ามันสามารถ adapt ได้กับหลายลุคมากเลยนะ แบบสายฝอก็ได้สายเกาก็ได้หรือแบบ everyday look อะไรเงี้ยสามารถแบบใช้ได้หลายโอกาส มากๆนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบเอ้ยยังไม่ถูกจริตกับว่าแนวสีโทนส้มอิฐหรือแบบว่าฉันมีส้มอิฐเยอะแล้วนะคะเขาก็ยังมีอีกหลายของตัว character ตัวละครนะคะ แต่ละตัวละครเนี่ยสี palette สีลิปเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ Cute Press ทุกสาขานะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยก็เข้าที่ www ของ Cute Press ก็ได้นะคะ หรือว่าใน Facebook อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะมาถึงราคากันนะคะ ตัว palette เนี่ยอยู่ที่ราคา 359 บาท ส่วนลิปนะคะ ราคา 259 บาทนะคะ ไม่มีไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอะไรไปซื้อค่ะ ดีจริง ถ้าคนเนี้ยบอกว่าอะไรที่มันแต่งตาดีก็คือดี โอเคค่ะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับการมาทำรีวิวนะคะ แล้วก็การมาสอน how to แต่งตาแบบว่าลุค basic basic แบบว่ามีความส้มอิฐอะไรที่น่าไม่เคยสอนทำมาก่อนนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็เทคนิคบางอย่างเนี่ยจากตัวลีน่านะคะ แล้วก็ได้รับความรู้จากการมารีวิวไอเทมใหม่ๆบ้างนะคะ แบบว่ามีการอัปเดตบ้างนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครนะคะยังไม่ได้กด subscribe นะคะ หรือกดกระดิ่งนะคะ ก็สามารถกดได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย